มาเล่นทรายกับน้องจันเจ้าด้วยกันค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สัมภาระเล่นนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เต็มถุงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกมาก
สนุกมากมาดูน้องจันเจ้าสร้างอะไรนะคะ ทุกคน นี่ไง เอา
หอยยักษ์
เอากระปุกนี่นะคะ ทุกคนตักทรายนะคะ แล้วก็ทำเป็นปราสาทนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ กลมๆรอบๆเลยนะคะ
ไม่ภูเขาไม่ใช่ปราสาท
อ้าว ภูเขาเหรอ <laughs> ทำไมภูเขามันน่ารักขนาดนี้ก็บอกว่าทำภูเขาค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้แอ่งอะไรคะ
อ๋ออันนี้แอ่งน้ำ
แอ่งน้ำนะคะ มีหอยด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เอาของมาเล่นค่ะ ทุกคนเอามาจากบ้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะมาเล่น มีเค้กด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สนุกสนานเลยนะคะ เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวก็วิ่งลงทะเล เดี๋ยวก็มาเล่นตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เอาของมาจากบ้านนะคะ ทุกคน
ไม่มันไม่
ความสุขเล็กๆ ความสุขเล็กๆของน้องจันเจ้าค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เล่นใกล้ๆคุณแม่เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เอาของมาเต็มเลยค่ะ มานะคะ ใครจะเล่นนะคะ มาเอาของได้เลยนะคะ
อะไร
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจ้า
ทำไมไม่แหละ